การให้เอว่ามันคือการทำให้ตัวเราเนี่ยแหละมีความสุข เพราะเมื่อไหร่ที่หัวใจของเราได้เต้นเพื่อคนอื่นนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากๆ ในหลาย ๆ ครั้งที่เราได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ สิ่งที่เราได้รับกลับมาเนี่ยเอว่าบางครั้งมันมากไปกว่า สิ่งที่เราคาดหวังไว้ด้วยซ้ำการให้เนี่ยคือการเพิ่มพูนอะไรบางอย่างให้กับตัวเราเอง แล้วก็ให้คนอื่นด้วยซ้ำ
ไม่ต้องหวังสิ่งใด ให้ไปด้วยความรัก เริ่มต้นที่ตรงหัวใจ สู่การกระทำที่ให้ กับทุกคน